ปลาหมึกกระป๋องหน้าตาเป็นไงไปดูกันฮะ นี่เลย วันนี้มาเปิดป๋องปลาหมึกกันฮะ นี่ป๋องนี้เราได้มาจากญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่ฮะ ดูจากหน้ากระป๋องแล้วมันน่าจะเป็นปลาหมึกเหมือนอยู่ในน้ำซอสอะไรสักอย่างนะฮะ นี่เราเปิดไปดูกันเลยดีกว่า นี่มาแล้วฮะ ได้กลิ่นซอสมาเบาๆนะ นี่ไม่รู้เป็นเหมือนพวกโชยุหรือเปล่าหรือซีอิ๊วเนาะ เดี๋ยวเทมาดูกันฮะ นี่มาแล้วฮะมีหลายชิ้นอยู่นะฮะ นี่เท่าที่ดูนี่ก็น่าจะประมาณปลาหมึกตัวหนึ่งเลยนะ น่าจะอารมณ์พวกปลาหมึกกล้วยเนาะ นี่ฮะ ดูมาเป็นชิ้นแบบนี้น่ากินดีนะ รสชาติต้องบอกว่าตัวซอสที่เราเห็นเนี่ยฮะ รสชาติเราว่ามันคล้ายๆซอสเทริยากินะ ก็จะเค็มๆหวานๆนิดนึง ก็ทานกับข้าวก็อร่อยดีฮะ ส่วนตัวปลาหมึกเนี่ยมันก็ไม่ได้นุ่มนะ ก็ถือว่ายังหนึบๆเหนียวๆอยู่ ก็ถือว่าเคี้ยวมันๆเลยฮะ